สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ทีเด็ดเด็กเก็บบอลของผมทุกทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมลุงใหญ่ป้อมพระกาฬนะครับ อยู่ในการประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จัดไปสำหรับทีเด็ดฟุตบอลเต็งเน้นๆหนึ่งตัวประจำวันนี้นะครับ ผมไปดูฟุตบอลนอร์เวย์นะครับ นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ คู่ระหว่างนะครับ ลีลล์สตอมนะครับ วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของโมนะครับผม คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับนะครับ ห้าทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับ เดี๋ยวไปดูสถิติกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้เจอกันมา สามนัดล่าสุดนะครับ เป็นฝ่ายของโมที่เอาชนะลีลล์สตอมได้ทั้ง สาม ครั้งเลยนะครับผมล่าสุดเนี่ย เมื่อปีที่แล้วนะครับผมลีลล์สตอมไปเยือนโมนะครับผมเป็นฝ่ายของโมเองที่เอาชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายของโมที่เอาชนะแฮนดิแคปไปได้ด้วยนะครับ เราดูผลงานของรวมทุกรายการของเจ้าบ้านอย่างลีลล์สตอมสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับห้านัดที่ผ่านมาถือว่าลีลล์สตอมเนี่ย ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับห้านัดที่ผ่านมาเป็นการเก็บชัยชนะได้สามนัดเสมอสองนะครับเกมในบ้านของโมก็ยิ่งหนักไปใหญ่นะครับผมเรียกว่า เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับผมห้านัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมแล้วก็เป็นการชนะแฮนดิแคปทั้งหมดเลยนะครับผมล่าสุดเนี่ยลีลล์สตอมเอาชนะอ่า เอ็มจอร์แดนมานะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าเป็นฟอร์มที่แกร่งมากๆนะครับผมในบ้านของลีลล์สตอมนะครับ เรามาดูทางฝ่ายผู้มาเยือนอย่าง โมสกันบ้างแล้วกันนะครับรวมทุกรายการที่ผ่านมาของโมนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับผมเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดสี่นัดนะครับแพ้ไปหนึ่งล่าสุดโมเอาชนะออสเตรเลียไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายของโมเองที่เอาชนะแฮนดิแคปไปได้ด้วยนะครับเป็นฝ่ายของโมที่เปิดแฮนดิแคปมาต่อที่ลูกครึ่งนะครับเอาชนะออสเตรเลียไปห้าประตูต่อศูนย์ก็ถือว่า รับทรัพย์แน่นอนนะครับส่วนเกมไปเยือนนะครับโมทำผลงานได้ค่อนข้าง drop ลงนิดนึงนะครับผมถึงแม้ว่าโมเนี่ยจะเป็นทีมที่เหนือกว่าทุกทีมนะครับผมล่าสุดเนี่ยพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับชาบอกไปสุหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านี้ก็เก็บชนะชัยชนะได้ทั้งหมดสามนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ สำหรับทัศนคติค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างลีลล์สตอมนะครับผมวันนี้ต้องเช็คความฟิตของอูลิก มาติเซนนะครับผมแนวรุกฝั่งขวาที่ได้รับอาการบาดเจ็บช่วงพักครึ่งระหว่างเกมเสมอกับวาเลนกาสองประตูต่อสองนะครับดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ไหวนี่น่าจะเป็นแดเนียลกุสตาฟสันนะครับที่ลงมาทำหน้าที่แทนนะครับสำหรับแผนการเล่นวันนี้มาในรูปแบบการเล่น สาม สี่ สาม นะครับวางโทมัสโอเซนนะครับเป็นตัวเลือกแรกในสำหรับหน้าเป้านะครับปล่อยให้ แมทธิวนะครับคุมแดนกลางกับคาน ไคลิเนนนะครับคานคานไคลิเนนนะครับเออฮะ ทางฝั่งของโมเองนะครับวันนี้ก็ เจอปัญหาเพิ่มเติมนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับผมหลังที่อีลิก อีลิกแอนเดอร์เซนนะครับผมลงไป สิบสาม นัดซัดไป สอง ประตูนะครับกองกลางตัวเก่งอาจจะได้รับอาการบาดเจ็บนิดนึงนะครับผมคาดว่าตัวสำรองอย่างแม็กซ์นุสโกเดมนะครับจะลงมาทำหน้าที่แทนนอกนั้นไม่มีปัญหานะครับแผนการเล่นวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมวาง โอไฮอมมอยโฮดโฟนะครับผมนะที่จะลงมาเป็นหน้าเป้าโดยมีแม็กซ์นัทโกรฟไอเทมนะครับเป็นกลางลุกอยู่ข้างหลังนะครับสำหรับทัศนคติของผมวันนี้เนี่ยโมนะครับถึงแม้เกมไปเยือนจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมยังเชื่อว่าชื่อชั้นของโมเนี่ยยังเหนือชั้นกว่าลีลล์สตอมถึงแม้ว่าลีลล์สตอมเนี่ยจะโชว์ผลงานในบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับผมห้านัดนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยภาษีของโมนะครับผมต้องเรียกขวัญกำลังใจจากศรัทธาจากแฟนบอลมาให้ได้นะครับผมถึงแม้ว่าเกมไปเยือนเนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ขออนุญาตฟันธงมาอยู่ที่โมนะครับวันนี้เปิดเลยราคามาต่อที่ครึ่งลูกนะครับผมนะโมเปิดเลยราคามาต่อที่ครึ่งลูกแล้วก็สถิติการพบเจอกันมาเนี่ยสามครั้งล่าสุดเนี่ยโมก็เอาชนะลีลล์สตอมได้ทั้งสามครั้งนะครับวันนี้ผมขออนุญาตฟันธงไปอยู่ที่โมต่อไปครึ่งลูกนะครับผลการแข่งขันคืนนี้วันนี้ขอแค่ลูกเดียวนะครับกินเต็มแน่นอนนะครับจัดไปสำหรับทีเด็ดบอลเต็งวันนี้นะครับผมก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันสำหรับทีเด็ดเด็กเก็บบอลนะครับช่องทีเด็ดเด็กเก็บบอลนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมลุงใหญ่ป้อมประการต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ